ออกว่ามันเป็นแปดหยังนั่นเบิ่งกันนะฝันว่าขอนไม้บักใหญ่หนึ่งน้ำ
สวัสดีครับผม สวัสดีท่านผู้ชมนะครับผมทางช่อง YouTube นะครับบ่าวศักดิ์คักอโร Channel นะครับผมวิสุภาพรน้องนาเดียนะครับ วันนี้นะครับท่านผู้ชมพาท่านผู้ชมเดินทางไปที่ตรงจุดที่เก็บเชือกผูกคอนะครับท่านผู้ชมครับวิญญาณเฮี้ยนนะครับผมตามที่บอกไว้ว่า3งวดซ้อนจะนำไปที่วัดนะครับท่านผู้ชมครับ แล้วก็2งวดผ่านแล้วเนาะ
ค่ะ
2งวดผ่านแล้วนะครับผมวันนั้นผมได้มีโอกาสมาตามความฝันของพ่อล้ำนะครับผมผู้ที่ดูแลเชือกเส้นนี้อยู่นะท่านผู้ชมนะครับ พอดีนะครับผมได้ยินพ่อล้ำบอกว่าทำพิธีขอต่องวดแล้วนะครับ วันนั้นน่ะเรามาเอาแค่ความฝันนะท่านผู้ชมนะครับ
ค่ะ
แต่วันนี้เราจะมาตามเอา
ตอนทำพิธี
ตัวเลขแนวทางหลังทำพิธีเลย
ค่ะ
ตัวเลขที่ทำพิธี
แล้วก็พร้อมด้วยความฝันนำ
สื่อนะครับผมกับดวงวิญญาณนะครับผมของเจ้าของเชือกว่าเขาต้องการอะไรน้องเขาต้องการอะไรหรือเปล่า
ค่ะ
หรือว่าน้องเขาให้แนวทางอะไรเราหรือเปล่าครับงวดประจำวันที่1 เมษายน 2568 นะครับท่านผู้ชมครับ
แล้วถ้างวดนี้ถ้าเผื่อ FC มีโชคมีลาภก็อย่าลืมเพราะว่า
แมน
ถ้าเขาอีกงวดนี้ก็คือต้องไปส่ง
ทรงเพิ่นอาจจะได้ทำบุญในเพิ่นนำ
ค่ะจะได้ทำบุญให้เพิ่น
นะครับผม แล้วก็พ่อล้ำด้วยเนาะคนที่ทำพิธีนะครับผม
ค่ะ
แต่ถ้าผมมีโชคมีลาภก็น่าจะให้พ่อแกใช้ด้วยเล็กๆน้อยๆเนาะ
อืมค่ะ
นะครับผมพอธรรมดาได้คนห่อเสียเอาเสือกลักษณะนี้มาเก็บไว้นี่ไม่ธรรมดานะท่านผู้ชม
ไม่ธรรมดา
ถ้าไม่มีวิชาอาคมนี่เอาไม่ได้เลย
แต่ว่าคุณแม่เราฝันน่ะ เพราะว่าเจ้าของเชือกนี่น้องเพิ่นนี่ว่าบ่อยากไปไสเลยเพิ่นว่าบ่อยากไปเพราะว่า
แมน
คือว่าจั่งซั้น
ไม่รู้แหละนะจังหวะ
สงสัยเพิ่นจะได้กิน
ครับใครที่เห็นคลิปนี้แล้วฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับผม แต่ตอนนี้นะครับท่านผู้ชมครับเราหลายท่านคงจะลุ้นกันนะครับผมเพราะว่าอยากจะทราบว่าตัวเลขแกให้อะไรนะครับผมน้องเขาให้อะไรนะครับทำพิธีแล้วนะครับผมตามที่ผมได้ทราบข่าวก็คือทำพิธีแล้วนะครับเดี๋ยววันนี้ผมได้ซื้อน้ำดื่มเนาะ
สวัสดีค่ะ
ซื้อน้ำดื่มซื้อหยังมาถวายให้น้องมันนะครับ อย่างน้อยเราก็เนี่ยท่านผู้ชมครับจุดที่เก็บเชือกนะครับผมไม่ธรรมดานะครับท่านผู้ชมเอาตรงๆเลยถ้าทำเล่นไม่ได้นะครับท่านผู้ชมครับเคสแบบนี้นี่อันตรายด้วยนะครับ โอเคนะครับเดี๋ยวเราลงไปด้วยกันนะครับ สวัสดีครับผมสวัสดีท่านผู้ชมนะครับผมทางช่อง YouTube นะครับบ่าวศักดิ์คักอโร Channel วิสุภพรน้องนาเดียนะครับผมสวัสดี FC ทางช่องแฟนเพจด้วยนะครับ วันนี้ไลฟ์สดนะครับท่านผู้ชมครับวันนี้ก็ เป็นวันที่ 21 นะครับผมมีนาคม 2568 นะครับผมวันนี้ตรงกับวันศุกร์นะครับผมวันศุกร์นะครับหลายท่านก็อยากจะตามแนวทางของเพื่อนบ้านนะครับผมไม่ว่าจะเป็น เที่ยวต่างประเทศเย็นนี้นะครับผมวันนี้พาท่านผู้ชมนะครับผมเดินทางมาเพื่อตาม รัฐบาลไทย 1 เมษายน 2568 ด้วยคือหลักๆเลยนะครับท่านผู้ชมนะครับวันนี้พาท่านผู้ชมมาที่จุดเก็บเชือกนะครับผม เชือกผูกคอวิญญาณเฮี้ยนนะครับท่านผู้ชมครับวันนี้ได้ยินข่าวว่าพ่อล้ำนะครับผมหรือว่าอาจารย์ล้ำทำพิธีแล้วนะครับผมเพื่อสื่อสาร นะครับผมกับดวงวิญญาณของน้องนะครับผมเจ้าของเชือกนะครับผมว่าเป็นยังไงบ้างนะครับผมตามที่ผมได้เล่าให้ท่านผู้ชมได้ฟังนะครับผมก็คือวันนี้ผมซื้อน้ำซื้ออะไรมาถวายน้องเขาด้วยนะครับผมตามกำหนด นะครับผมบอกว่าครบ3งวดนะครับผมน้องจะพาน้องเขาไปที่วัดแล้วก็ทำบุญให้ นะครับผมขอให้เป็นอย่างนั้นจริงๆนะครับผมตอนนี้รัฐบาลไทยเข้าแล้ว2งวดซ้อนนะครับท่านผู้ชมนะครับส่วนเพื่อนบ้านนะครับผมเข้ามาหลายงวดแล้วก็มีหลุดบ้างก็ไม่เป็นไรนะท่านผู้ชมครับทุกสิ่งทุกอย่างเป็นเพียงแค่แนวทางเท่านั้นนะครับผมโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับเดี๋ยวผมจะพาท่านผู้ชมไปที่จุดเก็บเชือกนะครับตอนแรกอยู่ตรงนี้ต้นนี้เลยนะครับผมใครที่จำได้นะครับแต่ตอนนี้ย้ายมาตรงนี้แล้ว นะครับผมย้ายมาอยู่ต้นนี้ นะครับ บอกได้เลยว่าเดินทางมาถึงก็ขนลุกเลยนะครับท่านผู้ชมนะครับ เป็นยังไงเดี๋ยวเราค่อยไปติดตามด้วยกันนะครับผมใครที่เข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับขอกำลังใจคนละไลค์คนละแชร์นะครับผมคอมเมนต์คุยกันได้นะครับผมขอบคุณทุกคอมเมนต์ดีๆจาก FC ทุกท่านนะครับผมก็ นะครับไม่มีอะไรมากมายท่านผู้ชมเดี๋ยวเราไปดูบรรยากาศด้วยกันเลยนะครับ
มาบ้านบ่ได้มาบ่พอ มาของเพิ่น
จะพาไปดูจุดแรกก่อนนะท่านผู้ชมนะครับตอนแรก เอาเก็บไว้ตรงนี้นะท่านผู้ชม แล้ว นะครับก็ตามที่เคยเล่าให้ฟังนะครับเพราะว่าตอนนี้ตรงนี้นี่ เอาเหล้ามาตั้งเพื่อเซ่นไหว้นะครับผม ปรากฏว่าเหล้าหมด ภายในพริบตาเลยนะครับผมท่านผู้ชมครับ หมดเองอัตโนมัตินะครับผมไม่มีใครกินไม่แล้วก็ไม่ล้มด้วย นะครับผม ตรงนี้นะครับผมจุดเดิมนะครับ สวัสดีทุกท่านครับผมสวัสดียายไหมนะครับผมสวัสดีครับคุณเพชรลักคำคุณทองสวยคุณพิสมัยคุณวิทิชัยสวัสดีครับผมน้องนาเดียไปโรงเรียนครับผม <laughs> โอ FC ได้นี่คุณวิทิชัยนี่ FC น้องนาเดีย นะครับสวัสดีคุณพิสมัยนะครับผมคุณ เสถียรแก้วคำ ลานะครับสวัสดีครับ นี่นะครับท่านผู้ชมนะครับ ก็ย้ายมาอยู่ตรงนี้นะครับผม ย้ายมา ทำพิธีตรงนี้นะครับ อย่าลืมเลยนะท่านผู้ชมนะครับนี่อยู่ในถุงที่ห้อยอยู่ตรงนั้นก็คือ ที่เก็บเชือกนะครับท่านผู้ชมครับแต่ตอนนี้เรายัง เข้าไปจะแตะต้องไม่ได้ครับผมก็ไม่กล้าเหมือนกันเดี๋ยวจะให้พ่อล้ำเป็นคนพาทำพิธี นะครับผมบอกกล่าวดวงวิญญาณของน้อง นะครับผมเนาะ นะครับผมอาจจะเป็น เพื่อนบ้านเย็นนี้ก็ได้นะท่านผู้ชมนะครับ ไม่แน่นอนนะครับอ้าวสัญญาณเน็ตไม่ดีป่ะ สวัสดีครับผมจากนอร์เวย์ครับผมสวัสดีครับผมสวัสดีครับผมฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับท่านผู้ชม นะครับนี่ครับ จะเป็นเชือกที่อยู่ในถุงนะครับผมแล้วก็มี กรวยดอกไม้ธูปเทียนนะครับ ครบชุดเลยนะครับอยู่ด้านใน นะครับก่อนที่ผมจะถ่ายทำก็เดี๋ยวผมขออนุญาตบอกกล่าวก่อนเด้อ นะครับผมบอกกล่าวปากก่อนแล้วค่อยจุดธูปนะครับผมก็ ขออนุญาตนะครับเด้อขออนุญาตเจ้าของเชือกนะครับผมน้อง นะครับ ขออนุญาตถ่ายทำเด้อวันนี้นะครับเผยแพร่ให้ FC ได้ รับชมนะครับผมแล้วก็ขอเป็นแนวทางให้กับ FC ด้วยเนาะ ไหนก็อย่าว่ากันเด้อนะครับผมเผื่อมีโชคมีลาภเราจะได้ส่งน้องไปที่วัด นะครับผมแล้วก็จะได้ทำบุญด้วยกันนะครับ คุณ บูรันหรือเปล่าเนาะจากนอร์เวย์นะครับผมสวัสดีคุณสุขสบายครับคุณนารีสวัสดีครับผม คนตายเป็นอะไรครับ กับอาจารย์ไม่ได้เป็นอะไรกันครับผม เชือกตัวนี้นี่ FC เขาส่งมาให้นะครับผม FC ที่เป็นญาตินะครับผมเป็นพี่สาวของคนตายหรือเปล่า นะครับผม เป็นบอกว่าเอา เชือกมาให้พ่อล้ำ ทำพิธี เผื่อน้องจะได้โชคได้ลาภอะไรอย่างนี้นะครับประมาณนี้เนาะ นะครับผม
มั่วปันยังเฝ้าลุกขึ้นนี้มาเลย
เดี๋ยวเราไปหาพ่อล้ำด้วยกันนะครับเดี๋ยวมั่งพอ
มาเด้อตาเอ้ย พอ มาบอกเด้อบัดมาขอเล่า เขาเรียกไงเขาละ ไอ้ไงกับตัวเดียวคือเขานั่นแหละ บนล่าง ที่เขาน่ะ
สวัสดีคุณมะลิ คุณมะลิวันนะครับผม คุณยูริสวัสดีครับผมคุณยูริ
เขาน้ำพ่อหาไม่กินตั้งแต่เช้าคนละตาเอ้ย เนี่ยบอกกับบ่เป็นเนาะ
ครับผมนี่ละบอกกล่าวกันเลยนะพ่อเนาะ
คันเทศแน่ก็อยากอายเสียง
ครับ
<laughs> เสียงบ่มวนคือมวยเป็นเมียปนึง
คันแม่น
ข้าวน้ำก็หามาให้แต่เช้าๆ
เอาเพิ่นลงมานำได้บ่พ่อ
ฮะ
เอาซื้อเพิ่นลงมานำแหน่ สิเอาให้เพิ่นเบิ่งกระดาษตัวนั้นนำอยู่ มี FC หลายท่านนะครับผมอาจจะไม่ได้ติดตามตั้งแต่แรกนะครับผมบางท่านก็บอกว่าไม่เห็นเลยในตัวเลข เลขฝาโลงฝาโลงอะไรนะครับท่านผู้ชมวันนี้จะ
เออฝาโลง
นะครับ
ห่วยมันกระดาษเปียกเบิดแล้วบ่
เจ้าพ่อว่าเอาของมาให้เพิ่นแม่นบ่
เอาของมาให้กินเช้าๆหั่นตัว
ครับสวัสดีพ่อก่อน
กาที่มาไว้ก่อน
สวัสดีครับพ่อ
ครับ
สวัสดีครับผมครับ
บ่อยากไปไส พ่อเราก็
อยู่ดีกินดี
ข้าวน้ำไม่กินซุมื้อละ นั่น เอาซื้อหยังก็สิพันดีเลย เอาเบิ่งเอา โอ้ยมันคือเป็นจังซี่บัด ถึงน้ำตินี่ แต่ว่าเรียกเขาละ
นะโอ้
นี่นะครับท่านผู้ชมนะครับเห็นอยู่ นี่เด้อนะครับผมเลขฝาโลง150นะครับ FC จะไม่เห็นนะสิบอกว่า เลขออกแล้วสิว่าจังซี่
<laughs> เขียนใหม่ติ บ่ต้องเขียนชื่อเอาแต่เกิดกับพศติ
อะไรให้วิหลอกให้ไหมเนาะ
เออกับฝาโลง
ครับผม
อายุ29
โอ้ มันมาขอกับม่วนพญาที่จุดเทียนล่มไปได้กับบ่หมด อันนี้ ขอ ล่มบันไดเทียนกับบ่ดับบัดนี้เป็นดับ
อันนี้ลมแห้งเลยพอ สองมือละ
โอ้ยหมู่บ้านก็ต้องมองมือกว่านี่ก็ต้องมองอยู่ บ่ดับดิ ลมแห้ง ไต่บ่ได้เลย
ไต่บ่ได้เลย ไว้จุดธูปบอกเพิ่นก็ได้
จุดธูปบอกแล้ว
แม่นเพิ่นแล้ว
เออนี่ดิ
มื้อเช้าพ่อก็แต่งข้าวมาให้เพิ่นกิน
เออกาเอาไปกินที่ เอาใส่ถุงยางไว้นี่
ครับ
กระยาดน้ำอย่างยังมาให้สู้เช้าละ เออ
เชือกเพิ่นครับท่านผู้ชมเชือกครับ
แต่ว่า ฝันลักษณะนี่เขาคือเขาละเลย นี่เสียกเพิ่นก็ได้
ครับ เห็นเป็นเลขบ่มีเลขบ่ในเชือก
ยายสวยที่ตาแม่น
บ่ นี่ครับเชือกเส้นนี้เลยนะครับผมมันน่าจะเป็นเชือกสายเปลเนาะ
เห็นเป็นต้นเลขบ่
เนี่ยพอแล้วเบิ่งก่อน
อ๋อว่ามันเป็น แปดหยังนั่นเบิ่งกันนะแปดเด้เนาะอยู่ข้างหน้า
เห็นเลขบ่พอ
ว่ามันแปดได้อยู่ข้างหน้า
พอแล้วคือแนวเห็นมันคือแนวบ่เห็น
ดำๆมันแปดดิ
หนูเห็นนะ หนูเห็นเป็น เดี๋ยว นี่เบิ่งนี่เด้อ
ว่ามันแปดได้ที่แดง
เออมันสิอยู่กลางๆเป็นเลข8นะ
ใช่สวยแล้วยังเบิ่งดี เพราะบ่เคยเบิ่งเลย
พอเห็นเป็นเลข8สิ
เห็นบ่
เลข8ขึ้นหน้าเลยเหรอว่ามัน8เลยเหรอนี่นี่ตัวนี้เลย
เห็นเลข8
เป็นเลข8 8ยังนอกบัดนี้
ต้องว่านั่นน่ะ เลข8ตัวใหญ่อยู่เด้
อยู่จังหวัดไหนบ่ศรีสะเกษครับผม เลข8
มันเป็น81มันเป็น81
อุ้ยเป็นตัวเลขขึ้นในเชือกเลย
เป็น18แต่ว่า พอเห็นเป็นอีหยังเนาะไอ้พอแนมเบิ่งคักๆเบิ่ง มองช่วงดำๆนะมองดำ
ช่วงดำๆนะ
ให้พอเบิ่งก่อน เกิดปาฏิหาริย์นะผู้ชมนะครับตัวเลขขึ้นที่เชือกเลยนะครับผม8นะพ่อ
เห็นบ่
ว่ามัน865แล้ว
พอเห็นเป็น865 865 FC อยากเที่ยว ตำลาวเย็นนี้นะครับ
ลมแห้งเลย
ตำเล่าเลยดิ
ครับ
865
มีคนเห็นเป็น80 87ใกล้เคียงกับพ่ออยู่เด้ แต่ที่พ่อเห็นเป็น865เขียนเลย
เขียนโลดตำเล่ามาแล้ว ถึง3ตัวที่เป็น บ่ค่อยเห็นอยู่ในเสียกเด้ อันนี้มันเห็นในเสียก
โอ้ในเชือกเนาะ
คันเห็นอยู่ในเชือกคันมาออกเลขหน้ากับเลขท้าย
แล้วก็865บ่พ่อ
865
พ่อเลยเห็น865
ตำเล่าเลย
ครับ
แล้ว FC เพิ่นเห็นอีหยังก็เพิ่นว่า
เห็น80 87
อ๋อ80กับ87
เห็นว่าคือกันแต่ว่าไก่เคียงอยู่
มันเห็น8คือกันเนาะ
แม่นครับผม เป็นจังได๋พ่อหลังจากที่ผมได้มาตามมื้อนั้น หลังจากที่เฮ็ดพิธีแล้วมีความฝันหยังบ่พ่อเพราะว่าพ่อเฮ็ดพิธีบาง2-3
ฝันว่า ขวานไม้บักไงหนึ่งน้ำเพียงหัวเข่านี่ มันว่าเอาขวานไปพุ่นเด้อเพิ่นเอาไปได้ยังไงสองคน
ครับ
มันก็ขวานใหญ่เนาะ
ใหญ่ซ้ำใดพ่อมันใหญ่ซ้ำใดตาว่า
ก็พี่แล้วขวานนี่สิ
ขวานบ่หุ้มเลย
ขวานบ่หุ่มเลย เอาผู้นึงไปอุ้มทางพี่ผมก็อุ้มทางพี่แต่มันเอามาบ่ได้ที่
ครับ
น้ำเพียงพี่มัน
อุ้ย
น้ำเพียงหัวเข่า
ครับ
เอามาจังไดก็บ่ได้หวยมันเรียกอยู่เหรอตัวนี้วะ เรียกใหญ่นี่อยู่เลย
เลขรัฐบาลไทยเฮานี่1 เมษายนนี่อยู่แน่นอนพอคิดว่า
ออกก็ยังออกว่า846 864เลยล่ะเด็ก ตัวเดียวเท่านั้นล่ะ
ครับ
นอกจากนั้นก็มีแต่ตำเล่า
ครับ คือ
ว่ามันเลขอยู่เหรอ
รัฐบาลไทยจังได๋พอคิดว่าอยู่แม่นบ่พ่อ
ครับคืองวดก่อนก็ว่าอยู่ก็อยู่ ก็บ่เปลี่ยนตัวใหม่ เอาแต่เลขเล่ามันก็เลยสับสนดี
ครับ เพราะว่าเพื่อนบ้านเนี่ยมันออกดูยังไง
มันออกดู
เลยขอดูเนี่ย
เดี๋ยวก็มาเอาเดี๋ยวก็มาเอา
แต่รัฐบาลไทยพ่อยังย้ำอยู่ตัวเดิม
นั่นคือเก่า
นะครับผมยังคือเก่า ฝันบัดใดก็คือเลขสิอยู่ตลอดแม่นบ่พ่อ
แม่นแม่น แบบว่ามาฮอดบ่นี่มันสิบ่ได้คิดไปเปลี่ยนแปลงตัวอื่นเลยนะ คืองวดก่อนนี่
ครับ
งวดก่อนก็บ่คิดว่าเปลี่ยนแปลงตัวอื่นเลยก็อยู่คือเก่า
ตัวอยู่คือเก่า
นี่งวดนี้ก็อยู่คือเก่าบ่เปลี่ยนแปลง
งวดนี้ถ้าเข้าอีกก็คือครบงวดที่ 3นะพ่อเนาะ
แม่นแม่น
สรุปแล้วเพิ่นสิได้ไปเพิ่นไปวัดบ่พ่อหรือจังใดถาม
ครับ ว่าสิทำบุญไปล่ะบ่อยากอยู่วัดก็ เขาเจ้าว่าสิซื้อศาลซื้อหยังมาให้บ่
บ่
ก็สิไปหาเลาะทางเลาะหยังขอเขาเจ้าก็ไปเฮ็ดติ ไปตั้งให้ติก็ย้ายไปใส่ เลาะบ้านเลาะหยังหยังซั่นนะ
แต่เพิ่นก็มาหาบ่พ่อ ฝัน
ก็
คือเพิ่นมาหาบ่หรือว่าเป็น
ยายสวยยังฝันดู แต่ว่าผมบ่ค่อยฝันเกี่ยวมันดอกมีแต่ฝันมาพ่อนั่นพ่อนี่นะ ได้นั่นได้นี่นะ
เพิ่น
แต่ว่า
เพิ่นส่งแนวอื่นมาซื้อเขาพ่อบ่บ่
เนาะ
แม่น เพิ่นสิส่งเพิ่นสิซื้อแนวไปส่งแนวอื่นมาซื้อกับพ่อคิดว่า
มีแต่ โอ้ยไปบอกเอาขอนใหญ่มาเลียจังได๋สิเอามาได้น้ำก็เพียงหัวเข่า ก็พากันอยู่ว่าซั่นก็บ่ติงหัวอยู่ตัวนี้ว่ะ
โอ้
แสดงว่าเลขมันอยู่ เลขที่พ่อ
อยู่แล้วบ่ติงเลย
บ่ติง <laughs> ขอนใหญ่ <laughs> สองคนอย่างดี หัวไทยนะ มันน้ำเพียงหัวเข่า
แต่ที่นี่เพิ่นเอาให้แต่เฮาแล้วล่ะวันต่อไป
แม่น แต่ผมว่าถือละเลขเข้าแล้วละ
ขอให้เข้าเด้องวดนี้เป็นงวดที่ 3นะครับผมถ้าเข้านะครับผม โอ้แม่นแฮงเลยสองงวดซ้อนเอารัฐบาลไทย
ว่าหันน่ะเขาทั้งล่างทั้งบน
แม่น
263พ่อให้ เนาะแล้วก็มาเข้าเลขอ่ะ เป็น วันเกิด
เป็นวันเกิดของเพิ่น
23วันที่ 23
เออวันเกิดแม่นแม่น
32
แม่นแม่น 23
ตรงๆเลย
ตรง
ตรงๆเลย
สุดยอดเลยนะท่านผู้ชม
แล้วตอนนี้ที่ยังบ่ทันได้ออกก็คือ29อายุเพิ่น
แม่นกับพศ
กับพศ38 2538นี่คือบ่ทันได้ออก แต่ว่าฝาโลง ออกดูออกทั้งเพื่อนบ้านออกทั้งไทย นี่คือออกดู
150ติ
150
ออกดู
ถ้าได้ตรงๆไม่ต้องหา
เพราะว่ามันเข้าอะไรอยู่
เดี๋ยว
ยังได้ก็เข้าเพราะว่าฝันลักษณะนี่ ยายสวยก็ไปนั่งเมื่อคืนคนก็สวนกันอยู่แล้วว่า
เออไปนั่งจังได๋ก็พอไปนั่งอยู่
มันนั่งอยู่สมาธิอยู่เฮียน
บ้านบ่
เพิ่งไปถามเราแล้วนั่งในบ้านเราบ่เคยนั่งสมาธิเด้ แล้ว เลยขึ้นไปเมื่อคืนแล้วนอนบ่หลับ ต้องไปถามเราเพราะบ่ฮู้จัก
นั่งบนบ้านนี่คือทางอยู่ในห้องพระของพ่อบ่
นั่งอยู่ห้องพระนะเราก็ไปเปลี่ยนน้ำเปลี่ยนหยัง
ครับ
ไปทำความสะอาด เอาว่าคนย่างสวนกันอยู่เราว่าเรียกเขาละเฒ่าเอ้ยเพิ่นว่า บ่เปลี่ยนแปลงดอกเพิ่นว่า
ครับ ย่างสวนเสียงเสียงทั้งเฮือนเลยบ่ติ
นั่งสวนกันอยู่ทั้งเฮียนน่ะ
อุ้ยอุ้ยหัวมาแล้วขนลุก
<laughs> นั่งสวนกันทั้งเฮียน ว่าไผเป็นไผเพิ่นว่า ย่างเต็มอยู่เพิ่นว่า
ครับ แต่ก็คือว่าเนาะอาจจะต้องมีแนวซื้อถ้าเฮามีความทะแม่งทะแม่งนะพ่อเนาะว่าสิได้โชคนะ
แม่นแม่น คั
ผมคิดว่า
นบ่อนจังหนึงนี่คันเฮาไปปั๊บนี่มันสิคิดไปตัวใหม่ปั๊บเลยนะ
โอ้
เป็นนางสีมันสิมีแนวนั้นแนวนี้ไปตัวใหม่โลด
ครับ
อันนี้มายามใดมันแจ้งสว่างไปเลยนะ
โอ้
มายามใด
อ่ะเดี๋ยวไอ้1 เมษายนเป็นเลขตัวไหน
ตำเล่า
บ่ตามไทยเฮาเนี่ยครับ
ตำไทยเฮา
ตำไทย
1 เมษายนนี่ยังอยู่ตัวเดิมอ่ะตัวเดิมที่ยัง
พ่อยัง พ่อยังมักตัวใดอยู่ที่
ก็ตัวเก่านั่นล่ะ
263น่ะ
บ่แปดไอ้นั่นล่ะเลขหยังเลขไทยบ่
เลขไทยครับ
เลขไทยค่ะพ่อ
เออเลขไทยก็4ไอ้68เด้
46
468อ่ะเขียนเลย
ตัวเก่า
ยังเป็นตัวเดิมนะครับผมคุณทิพย์ธัญญาบอกว่า1 เมษายนเลขยังจ้าครับผมเดี๋ยวจะโชว์ให้ดูนะครับผม
บัตรสองตัวก็43คือเก่าตัว
ล่าง43นะครับ
นั่นล่ะว่ามันบ่เปลี่ยนเลยตัวเก่าคือเก่าน่ะ
เป็นแนวทาง ยังคงตัวเก่าเหมือนเดิมเพราะว่าฝันจังไดตั้งแต่ฝันตั้งแต่ปุ่นตั้งแต่ตองวดมาก็ฝันดีมาตลอด
แม่นฝันดีมาตลอด
นะครับผม ใครอยากทราบว่าพ่อล้ำฝันเกี่ยวกับอะไรบ้างให้ย้อนกลับไปดูที่คลิปผมได้นะครับผมในคลิปฝันต่องวด นะครับผมที่ผมนำมาตามมังล่าสุดนี่นะครับผมมาวันนี้ก็มาถามให้อีกก็ยังย้ำอีกเหมือนเดิมว่าตัวเลขยังไม่เปลี่ยนแปลง ยังเป็นตัวเดิมอีกนะครับท่านผู้ชมแต่เปลี่ยนแปลงแค่ความฝันฝันว่า เนี่ยก็เพิ่นเอาให้แล้วเอาขึ้นมาบ่ได้เพราะว่าอยู่อิงติง
เอาขึ้นมาบ่ได้
บ่ตอนที่พ่อฝันต่องวดพ่อจำได้บ่
ฝันต่องวด
ที่ว่าแม่นผู้หญิงบ่มาหาว่าแม่นบ่พ่อว่า
เออแม่นแม่น
ผู้หญิงมาหาสองคน
เขาเจ้า แบบว่าลังมาเป็นแถวมานี่คือยังมานี่ล่ะก็ไม่เฮียนมีเถียง
ครับ
ก็ย่างมาบัดก็คู่ไผคู่มันบัด
อืม
บาดผมก็นั่งอยู่ห้วย มาอาบน้ำจากอยู่ใกล้ห้วย มันบ่อยากอายพ่อใหญ่บ่พ่อใหญ่เฒ่าแล้วอาบน้ำเฉยตักอาบเฉย ผมยาวๆซะแล้ว
อืม ครับ
ผู้หญิง อาบน้ำโดนเติบมาผู้หนึงนี่ล่ะบาดจังลังมาบัดย่างสวนไปสวนมากัน
อืม
อืม
จักผู้หญิงจักผู้ชาย
อืม
ครับ
เต็มอยู่ คือยังอยู่ทงหน้านี่ล่ะ
อืม
วันนั้น ก็เลยว่าเลขอยู่แล้วล่ะ
เหลืออยู่
ตัวอื่นบ่เอา ตัวเดียวนี่นะ
ผู้หญิงผู้ชายย่างสวนไปสวนมา
แม่นบัดแต่ว่าผู้หญิงผู้อาบน้ำให้พ่อผมยาวๆ
บ่
อาบน้ำให้เบิ่งเลย
เออ
ห่วย
เห็นเบิด
ห่วย
<laughs> บ่แล้วเอาสินตุ่มเพียงนี่
บ่โอ้ซึ่งตุ้ม
อ่า
เพียงนี่นะ
อืม
แต่ว่าผมยาว
ครับ
แสดงว่า เพิ่นสวนไปสวนมาก็สิเลขในตัวที่นี่แหละก็คือสิอาจจะกลับไปกลับมา
เออ แม่น
บ่แน่เด้อ
เลขมันอาจสิกลับไปกลับมาก็คือให้ FC จับ
แม่นแม่น
เอาเนาะ
ให้มันจับเอา
แม่นจับเอา
แล้วตำราวันนี้พ่อปล่อยอะไรครับ
ตำลาวก็เอาตัวนี้นะครับ อันเห็นมาหันละ นี่ยังล่ะ
นี่ 865 นี่บ่
เอาเลขโพนี่บ่พ่อ เลขโพในเชือกนี่บ่
865
เออ นั่นล่ะ เอาตัวนั้นเลย
อ่ะ เดี๋ยวให้พ่อถือให้ FC เบิ่ง
เพราะว่าเห็นอยู่เชือก นั่นน่ะ ตำลาวตัวนั้นเลย
ครับผม ตำลาวนะครับผม 865 นะครับผม วันนี้นะครับผม อย่าลืม FC ดูนะครับผม เลขโผล่ที่เชือกวันนี้นะครับผม แล้วเลขที่พ่อทำพิธีนี่ เมื่อวานที่ว่าขอ
เมื่อวานนี่มันก็ได้ โอ้ย มันมั่วกันหลาย เฮ้ย สิว่าจังได๋ บอกอยู่ว่า
ไอ้เลขเชือกเนี่ย เอาเฉพาะเลขเชือก
เลขเชือก
ที่มาทำพิธี
โอ้ เลขเชือกบ่
ครับผม
เฉพาะเลขเชือกมันว่าได้ตัวใดเท่าเมื่อวานนี่
พอ
เลขเชือก เอาแล้วลืมแล้วเด้
ที่ทำพิธี
เอาเมื่อวานน่ะ
ครับ
เออ เอาเลขลาวไหม
ได้ยัง 873
873 อ่ะ เขียนอันนี้
เลขลาวเนาะ
เดี๋ยวจะสรุปให้นะครับผม
เอาลงนี่เนาะ เอาลงนี่เนาะ
เออ แม่นแม่น
ง่ายดีเนาะ 865 กับ 873
873
เออ เอาซ้ำนั่นน่ะ มันเข้าสามตัวเลยดิ เลขลาว
ครับผม
เออ
ตำลาวเขียนนะ
ซ้ำนั่นก็พอแล้ว
ลาว โอเค
นั่นล่ะ
เอาให้พ่อ
บ่ต้องเอาเด้อ บ่ต้อง
ให้พ่อ ให้เบิ่งรัฐบาลไทย แล้วก็ให้พ่อค่อยอวยมาทางพี่น้องบัดนี้เนาะ
เออ แม่นแม่น
อ่ะ ให้เบิ่งรัฐบาลไทยก่อนครับผม
นี่บ่รัฐบาลไทย
ครับผม
รัฐบาลไทย
รัฐบาลไทยนะครับผม 1 เมษายนนะครับผม ยังเป็นตัวเดิม แต่ความฝันนี่ฝันดีมากเลยนะท่านผู้ชม
ครับ ฝันดี
นะครับ ทุกสิ่งทุกอย่างเป็นเพียงแค่แนวทางเท่านั้นนะครับผม โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ นี่คือตำไทยนะครับ 468 ล่าง 43 นะครับผม ส่วนตำลาวมื้อแลงนะครับผม อ่ะ ได้พอ
ใช่แล้ว ทางไหนพี่บอก
ตำลาว
มันมาสิหลายตัวเนี่ย
บ่ ตัวเดียว
ตำลาวนี่ละ ตัวนี้
พลิกกระดาษให้
โอ้ เอา
865 873 นะครับท่านผู้ชมครับ 865 คือเลขโผล่ที่เชือกวันนี้เห็นสดๆ เลยนะครับผม แล้วก็ 873 นะครับผม ที่พ่อทำพิธีวันนั้นนะครับผม หรือว่า FC ชอบไป
เพื่อนบ้าน
เพื่อนบ้าน หรือว่าชอบไปรัฐบาลไทยของเราก็แล้วแต่ FC จะโปรดใช้วิจารณญาณนะครับผม ชอบก็จัดรัฐบาลไทยด้วยก็ได้นะครับผม เราก็เป็นเพียงแค่แนวทางเท่านั้น นอกเหนือจากรัฐบาลไทยที่พ่อให้แล้ว บัดค่าเพิ่นมักตัวนี้นำว่าไปเลขไทย
ค่ะ
นะครับผม ก็แล้วแต่ FC จะจัดนะครับผม
เดี๋ยวโชว์ตัวนี้อีกบ่
ใช่แล้ว
เลข พ.ศ. วันเกิด อายุ
เออ บอกเพิ่นติ
นี่ครับ FC มันถามมาอยู่
วันเกิด วันเกิด
FC ถามมาอยู่นะครับผมว่าอยากรู้อายุวันเกิดนะครับผม พ.ศ. อะไร เลขฝาโลงอะไร ตัวนี้ก็คือจัดให้ดูนะครับผม กับวิญญาณของน้องนะครับผมที่เสีย ที่
กีตาร์
เจ้าของเชือกนะครับผมเนาะ อ่ะ โอเคนะครับผม เดี๋ยวใครเห็นคลิปนี้แล้วฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับผม ขอให้มีโชคมีลาภทุกท่านเลยนะครับผม ยังไงถ้าเรามีโชคแล้วค่อยมาทำบุญให้กับน้องนะครับผม แล้วก็นะครับขอให้มีโชคนะครับท่านผู้ชมครับ งวดนี้เป็นงวดที่ 3 ขอให้เข้าขอให้ปังนะครับผม ขอบคุณคุณพ่อหลายๆ ครับผม ครับ คุณพ่อครับผม ขอบคุณครับ สวัสดีครับ
ยังบอกบ่ค่อยเก่งเลยสิว่าจังได๋
ครับผม นะครับผม ก็นะครับผม ตามนั้นเลยนะครับผม เดี๋ยวผมขออนุญาตลงไลฟ์สดนะครับผม โอเคครับผม สวัสดีครับ